นาทีระทึกครับ ช้างหลุดช้างหลุด เพราะว่ามันมันเฮ็ด อีบัวหน้าแล้ว อ่านว่า ค่อยว่าเสร็จลักแล้ว โอ้ ฝนตกมากเลยนะครับ เออ โอ้อ่ะ น้อยอ่ะตัวน้อยนี่เว้ย หาวใช่ปะ ได้ซูมัน เอาซูมาแต่จงไปหาซูมันมานั่นเอาซูมาเอาของมัน อาเตอร์มันไม่อยู่ อาเตอร์มันไม่อยู่ ระทึกนะครับผมวันนี้ช้างหลุดนะครับภูพิง ลากโซมาตะจง มันหลุดนานยัง มันหลุดนานยัง โอ้ย มึงมึงมึงทำไม มาสู้หอกวะ ฮะ ฮะฮะ ไม่นะ สันดานได้ไหม ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งใส่ยาย อ้ามอ้ามมันจะทำยายน่ะ ไล่ไล่มันไปจนมุมนู่น ไล่ไล่มันไปตะยงอาโซมา ไปแล้วนะครับผม เปียกล็อก ภูพิงนะครับ เมื่อกี้หลุดมาแล้วก็มาทำ ยายบัวนานะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะครับผมฝนตก มาวะ มาแล้วครับสู้ครับ ตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่มากเลยครับช้างตัวนี้ มาแล้วครับโอ้ย โอ้ยเฮ้ย แม่ ทำไมมึงห้าวแท้วะ ฮะ อะโซมาโซ ฮะ นี่นี่ นี่นี่โซนี่นี่ มาแล้วครับ มันว่าแต่ผมยกนะครับนี่ครับ เป็นนาทีวัดใจเลยกันนะครับผม เป็นนาทีวัดใจ ผมกับช้างเลยวันนี้ ทำไมมันเก่งแท้ครับ ช้างเชือกนี้ครับ อ่ะแกแกแกโซ่นั่นนั่นแกโซ่นี่ ฮะ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เอา เออเดี๋ยวเราอยู่นี่กัน เอาห้องน้ำมา มันใส่ช้างไง เฮ้ย เอา
นั่งนอนหลับๆเขาก็เรียกโอ้งงไม่ย้าย
เอา ทำไงวะ เอาแต่จง
ไหนจะเกินล่ะ
มา เออถ้ามีเสือกในผูกขาลังแล้ว
มีเสือกเห็ดบ่ง
ไอ้อามึงถือ เดี๋ยวกูจะเข้าไปผูกเอง ห้ามมาดูนะนี่เนี่ย ไอ้ต้นข้าม อ๋ออ๋อ อ๋อ ข้ามไปดู เอาเอาเออเอาเอา เอาเอา
เออฮะ ฮะฮะเออฮะ ฮะฮะฮะ เออน่ะฮะ
อย่าแทงมัน เดี๋ยวมันจะไป เอาเอา
ฮะเออ
เออเออเอา มันสู้เลยนะช้างนี่
เออมันกำลังถึกฝนนะมันห้าว
เมื่อกี้วิ่งสู้กูเลย
เออแล้วก็วิ่งใส่ไปร้านสองเถื่อ ผูกใส่นี่เลยวะ เอาเตยมาแล้วนี่ นั่นเลยขับรถมาแล้วสีชมพูนะ นั่นเลยนั่น เตยอะไรไม่ตามมันคอกมา
เฮ้ยเล่น เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งมันทันใหญ่เลยบ่
ไม่รู้ออกมาไม่ทันกำลังนอนอยู่
ว่ามันชนเลยเลยช้างเลย ฮะ เออช้างแบบนี้ว่าเฮ้ย เฮ้ย
อะไรพูดพูด
ฮะ
อะไรไม่พูด เรื่องของข้าว
ผูกไว้นี่แล้วเดี๋ยวมาอันมาแล้ว
เออปลูกไว้นี่เลย มามาแล้ว
อ้าว
บ้า
มัน มัน
สุดเลย
มึนแห้งอ่ะฮะนี่
ก็ดาสาวที่ตัดน้ำเอา
อ้าว
ใส่อุดใส่
มาไปมา
เอาละเอา
สร้างไว้แล่นสู่คน
อืม
ฮะ
มามามา
สร้างไว้แล่นสู่คนคือมีบ่ กูว่า ว่าถ้าว่าถ้าว่าตัวใหญ่กว่านี้นะ เออ ตัวเท่ากับปูละตัวเข้ากับปูมึงวิ่งใส่ใครมึงวิ่งใส่กูนี่ บ้า ใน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 ตะขอ มามามา อามถือ ลองอันนี้ดิ มา มาเออมามามา มา มามาเออมามาเออมามาเออมา มาเออเอา เอานี่เออ เดี๋ยวมีดมัน
เย้ไม่ได้เอา
เอาเออ น่าตื่น
นั่นดิ
แกเลยบ่
เดี๋ยว ให้ให้มะมันอันนี้ เดี๋ยวว่าเฮ็ดสร้างเขาแห้ง ดีเลยเขา จุ้ยเลยสร้างนี่เดิน มา เดี๋ยวนะ มา มามามา มาเลยมา เออมาเออเออ เออเออมาเออ มามาเออฮ่าฮ่าฮ่าเออ เออ มันเป็นยังไงมันตัวยูมันรุดบ่
โอ้โห
ตัวยูรุดแล้วมีตัวยู เออ มามาแล้ว อ๋อ เออเอา เออ นาทีวัดใจเลยเหรอ แลนใส่ แลนใส่คือกันเลย
โลกเมมเต็มแล้ว
มามา จับได้แล้วนะครับผม นี่นะครับเป็นช้างที่วันนี้ห้าว ห้าวนะครับ หลุดมา เพราะว่าวันนี้ฝนตก นะครับ เป็นช้างที่ ไม่รู้ภาษาอะไรเลยนะครับผม นะครับ นี่กินเฉยสบายใจ นะครับเมื่อนะ
มึนละเหอะคือตะจงครับ สร้างผีบ้า
อ่า
มึนละเหอะคือตะจงเลย
ว่ามึงใจแน่มีหัวใจ
โอ้ยคนนอนอยู่เห็นแต่แม่ยายเอิญคนนอนอยู่เห็นแต่แม่ยายเอิญ
ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผม เพราะว่าช้าง เวลาหลุด อันตรายมากเลยนะครับผมช้างไม่มีโซ่ไม่มีตะขอไม่มี อะไรที่ป้องกันเขาจะวิ่งใส่เราเลยนะครับ เราต้องเซฟตัวเองหรือว่าทรัพย์สิน หรือว่าชีวิตของตัวเราเองนะครับ เราต้อง มีตะขอมีมีด มีหอก ไว้ เพื่อปกป้อง ทรัพย์สินหรือชีวิตตัวเองนะครับเราอย่าไป เชื่อ ใจนะครับช้างเขาเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์โตเขาไม่รู้เราไม่ใช่ควานเขา เรามีหน้าที่คือป้องกันตัวแล้วก็ ช่วยเหลือ คนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ เป็น บทเรียนนะครับเป็นความรู้ อันนี้เป็นช้างเล็กนะครับถ้าเป็นช้างใหญ่ตกมันนี่ก็อันตรายมาก นี่ขนาดช้างเล็กนะครับเวลาควานไม่อยู่เจ้าของไม่อยู่ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จับได้แล้วนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตาม ควานช้างเต้ยด้วยนะครับ ให้กำลังใจ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ
ควานเต้ยกันมากับควานเต้ย